พี่น้องชาวราศีกันทุกท่านช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่ยุค ที่คนเรามีความก้าวหน้าและรุ่งเรือง ไม่มีการถอยหลัง ชาวราศีกันนั้นทุกคน จะยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีและมั่งมีเงินทอง บางท่านก็จะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีบ้านสวยงามมีรถป้ายแดง บางท่านก็มีลูกน้องและบริวารอย่างมากมาย ไม่เหมือนกับเมื่อช่วงก่อนโน้น เมื่อช่วงก่อนโน้นนั้นคุณทำอะไรก็ไร้ประโยชน์ ยิ่งช่วงของโควิดระบาดในช่วงนั้น ในช่วงที่โควิดระบาดนั้น ชีวิตของคนเราแทบแย่ บางท่านนั้นถึงกับไม่มีจะกิน ต้องรอ ของที่เขามาแจกให้ทาน บางท่านก็ต้องรีบตื่นแต่เช้า เพื่อไปรอรับของที่เขาแจก ได้มาก็พอประทังชีวิตไปวันๆมีกินกันบ้างไม่มีกินกันบ้างและแต่ดวงชะตาของแต่ละคน ก็ถือว่าที่ผ่านมานั้น คนเราทุกคนก็ได้ผ่านกันมาได้ด้วยดี หลังจากต่อนนี้ไป ก็จะเข้าสู่เดือนมีนาคม ชาวราศีกันทุกท่านนั้นก็จะมีรอยยิ้ม รับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตอันดีงามของเรา บางท่านก็กำลังตกงานอยู่ หรือว่าบางท่านนั้นก็ว่างงานในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็จะมีมิตรภาพที่ดีหรือว่าเพื่อนฝูง ที่มีจิตใจดี จะพาท่านไปทำงาน ที่ งานนี้ก็มีงานที่ มีหน้ามีตา จะนำพาให้งานของท่านนั้น มุ่งไปสู่ความสำเร็จได้ ชาวราศีกันช่วงนี้ดวงชะตา จะมีการเปลี่ยน จากร้ายให้กลับกลายมาดีขึ้น บางท่านนั้นก็ เป็นนายหน้า การค้าขาย ไม่ว่าท่านจะขายบ้านเช่าหรือขายรถมือสอง หรือขายสิ่งของอื่นๆก็จะมีรายได้ที่ดี ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับราชการ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าตำรวจข้าราชการ ท่านก็จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง และ มีเงินเดือนสูงขึ้นอีกต่อไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จนั้นก็จะอยู่ที่นั่น ก็ขอให้ชาวราศีกันนั้น ใช้ความอดทน การเงินชาวราศีกันนั้นช่วงนี้ จะเป็นโอกาสดี จะมีเงินเข้ามาหาท่าน หลายช่องทาง บางท่านนั้นก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงที่ท่านได้ทำเขาไว้ ในช่วงก่อนนั้น ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านก็จะยิ่งรวย บางคนคิดว่า ดวงไม่ดี หรือว่าบางคนคิดว่าดวงฉันดีแล้ว ไม่ยอมทำงาน นั่งรอ นอนรอ อย่างนี้ก็ถือว่า ยังไม่รวย ต้องมีความมานะอดทน สู้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบา ถ้าคุณ ตั้งใจทำ คุณก็จะรวยได้ในด้านนี้ สำหรับในด้านความสัมพันธ์การติดต่อหรือ การเจรจา เรื่องอะไรหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง ให้ท่านเจรจาได้เลย จะเป็นโอกาสที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อ ทดลองหรือ ท่านจะติดต่อทำเอกสารอะไร ให้ท่านทำได้เลย แต่ให้ท่านตรวจสอบให้ดี ให้อ่าน คำสัญญานั้นให้ถูกต้องเสียก่อน มิฉะนั้นท่านจะเสียใจ ในภายหลัง ในด้านของโชคลาภช่วงนี้ จะมีก็มีน้อยมาก จะยังไม่ค่อยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ให้ท่านรอไปอีกสักพัก ในด้านสุขภาพของท่านในช่วงนี้ จะมีโอกาสไปพบหมอบ่อยครั้ง เนื่องด้วยสุขภาพจะไม่ค่อยแข็งแรง ก็ขอให้ท่านระวัง ในเรื่องการติดเชื้อมาจากผู้อื่น หรือว่าโรคภูมิแพ้ไข้หวัด การทำงานถ้าหากว่าท่าน ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ ก็ขอให้ท่านระวังกันไว้บ้าง การทำงานเกี่ยวกับของสูงอีกเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ท่านระวังอุบัติเหตุจะตกหล่นลงมาได้ บางครั้งอาจจะเกิดขึ้นได้ บางท่านอาจจะ ต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัด ถ้าท่านขับรถขับรา ในขณะที่ท่านขับนั้นเป็นระยะที่อยู่ในระยะทางไกลก็ให้ท่านนั้นตรวจสอบ สุขภาพของท่านให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะออกเดินทาง สำหรับในด้านคนรักในช่วงนี้ ชาวราศีกันนั้น ถ้าท่านมีคู่ ให้ท่านระวังในการพูดการจา ห้ามพูดเล่นพูดล้อ กับคนอื่นเพราะช่วงนี้ตัวของท่านนั้นดูจะมีเสน่ห์มาก ถ้าหากว่าท่านไปพูดเล่นหรือว่า ไปพูดล้อกับคนอื่น บางครั้งจะทำให้ท่านนั้นต้อง ไปรับผิดชอบในตัวเขาก็ได้ และจะทำให้ท่านนั้นคิดมากอีกต่างหาก ไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดจะเป็นการดี เรามาดูท่านที่ยังเป็นโสดกันอยู่บ้าง ชาวราศีกันนั้น ในช่วงนี้ จะมีคนมากมายหลายคน จะมาพูดมาคุยกับท่าน เรียกว่าช่วงนี้ท่านไม่เหงาแน่นอน จะไปทางไหนก็จะมีเพื่อนฝูงเข้ามาคุย ก็ขอให้ท่านนั้นคอยสังเกตให้ดี ว่าคนไหนจะเป็นคนที่จริงใจกับเรา บางคนนั้นก็เข้ามา เพื่อความสนุกสนาน บางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์กับตัวเรา เพราะฉะนั้นให้ท่าน ลองมองกันให้นานๆว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี เวลา จะเป็นการพิสูจน์ ว่าคนไหน ดีคนไหนไม่ดีคนไหนเป็นอย่างไร ใช่หรือไม่ เขาผู้นั้นอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่เราก็ได้ การทำนายดวงชะตานี้นั้นก็ เป็นการ ดูดวงล่วงหน้า เพื่อให้ท่านได้ทันเหตุการณ์ สิ่งไหนที่ดีก็ขอให้ท่านรับไว้ สิ่งไหนที่หากว่าไม่ดีก็ขอให้ท่าน ปล่อยวางหรือปล่อยผ่านไป การฟังคลิปของเรานี้ ก็ขอให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เราทำนายทายทักเราก็ ทำนาย ภายในภาพรวม ก็มีถูกบ้างตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง แต่บางท่านก็ฟังกันได้ทุกท่าน สำหรับชาวราศีกันย์สรุปภาพรวม ของชาวราศีกันย์นั้น ในด้านการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีงานทำตลอดไป สำหรับในด้านการเงินท่านก็จะมีใช้ ไม่ขาดมือ จะทำอะไรก็จะมีรายรับ มากกว่ารายจ่าย โชคลาภก็ถือว่าช่วงนี้ จะยังไม่ค่อยมีให้รอไปอีกระยะหนึ่ง สำหรับความรัก ควรระวังในด้านคำพูดคำจาที่เราพูดเล่นพูดล้อ จะมีผลข้างเคียง จะทำให้ท่านนั้นต้องคิดมาก จนปวดหัวก็เป็นไปได้ บางรายถึงกับนอนไม่หลับก็มี ในด้านสุขภาพนั้นให้ท่านระวังโรคเก่าๆจะกำเริบอีกครั้ง ในเรื่องของอุบัติเหตุก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทเหตุการณ์ต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันย์นั้น จงมีความสุข นึกคิดสิ่งไร ก็ขอให้ท่านได้ ดังใจที่ท่านนึก แล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ